เป็นไร คิดอะไรอ่ะ
เปล่าเจ๊ก็หาข้อมูลให้น้องเด็กจบใหม่เขาอยากดูประกันสักเล่ม
โหยเรื่องแค่นี้ไม่ต้องเครียดหรอก เดี๋ยวเจ๊จัดให้ ถ้าพูดถึงประกันฉบับแรกนะคะ พี่หน่องขอแนะนำนะคะ เป็นประกันสุขภาพนะคะ การเจ็บป่วยไม่เลือกวัน ไม่เลือกเวลา แล้วก็ไม่เลือกอายุ การทำประกันสุขภาพนะคะ ช่วยแบ่งเบาภาระครอบครัวของเราด้วย ข้อควรรู้เกี่ยวกับตัวประกันสุขภาพนะคะ ตัวประกันสุขภาพมีการคุ้มครองแบบผู้ป่วยในผู้ป่วยนอก หรือว่าเราจะเลือกทั้งการคุ้มครองทั้งสองอย่างก็ได้นะคะ ข้อสองเงื่อนไขในการคุ้มครองค่ะ ก็อยู่ที่ระยะการรอคอยในการคุ้มครองของแต่ละโรคนะคะ ข้อควรระวังนะคะในการซื้อประกันฉบับแรกนะคะ ต้องไม่เกินรายได้ของเรา สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ควรซื้อกับตัวแทนที่มีใบอนุญาตเท่านั้นค่ะ
อ๋ออย่างนี้นี่เอง
เอ๊ะ แต่ที่เจรู้มาเนี่ยอ๋อเป็นลูกชายคนเดียวไม่ใช่หรอ แล้วน้องมาจากไหนอะน้องชาย
น้องชายในเกมนี่ไงแต่ดูป่ะ
ไหนไหนไหนคะ
นี่ไงน้องชายในเกม
หุย
หล่อป่ะ